การบริหารสมองหรือ Brain Activation เป็นการบริหารร่างกายในส่วนที่สมองควบคุม โดยเฉพาะกล้ามเนื้อ Corpus Callosum ซึ่งเชื่อมสมองสองซีกเข้าด้วยกัน ให้ประสานกันแข็งแรงและทำงานคล่องแคล่ว อันจะทำให้การถ่ายโยงข้อมูลและการเรียนรู้ของสมองสองซีกเป็นไปอย่างสมดุล เกิดประสิทธิภาพ ช่วยให้เกิดการผ่อนคลายความตึงเครียด ทำให้สภาพจิตใจเกิดความพร้อมที่จะเรียนรู้ เกิดความจำทั้งระยะสั้นและระยะยาว มีอารมณ์ขัน มาเริ่มกันเลยนะคะ ยกมือทั้งสองข้างขึ้นมา ขั้นตอนที่หนึ่ง ใช้นิ้วชี้กดลงที่นิ้วโป้งสองครั้ง โดยออกแรงกดเล็กน้อยเพื่อนวดเส้นประสาทบริเวณปลายนิ้ว ซึ่งส่งผลต่อสมอง ขั้นตอนที่สอง เปลี่ยนเป็นใช้นิ้วกลาง กดที่นิ้วโป้งหนึ่งครั้ง ขั้นตอนที่สาม ใช้นิ้วนางกดที่ปลายนิ้วโป้งสามครั้ง และขั้นตอนที่สี่ ใช้นิ้วก้อยกดที่ปลายนิ้วโป้งสี่ครั้ง หลังจากนั้นทำย้อนกลับไป จากนิ้วนาง นิ้วกลาง จนกระทั่งถึงนิ้วชี้ ถือเป็นการครบรอบการบริหารสมองหนึ่งรอบ ยกมือทั้งสองข้างขึ้นมา ขั้นตอนที่หนึ่ง ใช้นิ้วชี้กดลงที่นิ้วโป้งสองครั้ง โดยออกแรงกดเล็กน้อยเพื่อนวดเส้นประสาทบริเวณปลายนิ้ว ซึ่งส่งผลต่อสมอง ขั้นตอนที่สอง เปลี่ยนเป็นใช้นิ้วกลาง กดที่นิ้วโป้งหนึ่งครั้ง ขั้นตอนที่สาม ใช้นิ้วนางกดที่ปลายนิ้วโป้งสามครั้ง และขั้นตอนที่สี่ ใช้นิ้วก้อยกดที่ปลายนิ้วโป้งสี่ครั้ง หลังจากนั้นทำย้อนกลับไป จากนิ้วนาง นิ้วกลาง จนกระทั่งถึงนิ้วชี้ ถือเป็นการครบรอบการบริหารสมองหนึ่งรอบ นักศึกษาควรบริหารสมองด้วยการนับนิ้วข้างต้น ครั้งละ ยี่สิบ รอบนะคะ เพื่อลดอาการความจำสั้น